มีอาการปวดแสบร้อนเมื่อปัสสาวะ ผู้ชายอาจรู้สึกปวดหน่วงที่อวัยวะเพศและอัณฑะอักเสบ ผู้หญิงก็จะมีอาการปัสสาวะขัด มีตกขาว สีเหลือง สีเขียว ปวดท้องน้อย มีเลือดออก และมีอาการเจ็บช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ถ้าพูดถึงโรคเอดส์นะคะ หลายๆคนก็คงรู้จักนะคะ และทราบว่าโรคเอดส์นั้นติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน และนอกจากโรคเอดส์แล้วนะคะ ยังมีอีก ห้า โรคสำคัญนะคะ ที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ที่เกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน และที่น่าเป็นกังวลก็คือในปัจจุบันนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้ง ห้า โรคนี้นะคะ พบมากขึ้น และอายุของผู้ที่ป่วยนะคะ ก็น้อยลงเรื่อยๆ อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า ปี หนึ่ง โรคซิฟิลิส อาการก็คือจะมีตุ่มแดงแตกออกเป็นแผลที่อวัยวะเพศ ตรงบริเวณที่เชื้อเข้าไปค่ะ หรืออาจจะพบที่อัณฑะ ทวารหนัก ช่องคลอด หรือริมฝีปาก แผลอาจไม่เจ็บแล้วก็หายเองภายใน หนึ่งถึงห้า สัปดาห์ แต่เชื้อยังอยู่ในกระแสเลือด และถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รักษาให้หาย อาการต่อไปก็คือจะมีผื่นสีน้ำตาลขึ้นตามฝ่ามือฝ่าเท้า ไม่คันค่ะ และมีตุ่มขึ้นบริเวณที่อับชื้นนะคะ เช่น รักแร้ ขาหนีบ ทวารหนัก หรือมีอาการผมร่วงเป็นหย่อมๆ แต่ถ้าหากว่าอาการร้ายแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกาย แล้วไปทำลายอวัยวะภายในค่ะ เช่น ทำลายระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบสมอง ทำให้เป็นคนเสียสติ หรือถ้าลุกลามไปที่ตาอาจทำให้ตาบอดได้ สอง โรคหนองใน อาการหลักๆของโรคหนองในก็คือจะมีอาการระคายเคืองที่ท่อทางเดินปัสสาวะ มีอาการปวดแสบเมื่อปัสสาวะ มีหนองออกมาจากท่อทางเดินปัสสาวะ ถ้าเป็นในผู้หญิงนะคะ ก็จะมีตกขาวที่ผิดปกติ มีตกขาวสีเหลืองหรือสีเขียว มีอาการเจ็บ และมีเลือดออกที่ช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์ สาม หนองในเทียม อาการก็จะคล้ายๆกับหนองในแท้ค่ะ คือมีการอักเสบของท่อทางเดินปัสสาวะ เพียงแต่เชื้อนะคะ ไม่ใช่เชื้อตัวเดียวกัน ไม่ใช่เชื้อตัวเดียวกับหนองใน อาการก็จะคล้ายๆกับโรคหนองใน คือมีหนองไหลออกมาจากอวัยวะเพศ มีอาการปวดแสบร้อนเมื่อปัสสาวะ ผู้ชายอาจรู้สึกปวดหน่วงที่อวัยวะเพศ และอัณฑะอักเสบ ผู้หญิงก็จะมีอาการปัสสาวะขัด มีตกขาว สีเหลือง สีเขียว ปวดท้องน้อย มีเลือดออก และมีอาการเจ็บช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์ สี่ โรคแผลริมอ่อน อาการก็คือจะพบตุ่มนูนและมีอาการเจ็บบริเวณเส้นสองสลึง แล้วก็จะมีแผลเล็กๆเกิดขึ้นบริเวณก้นแผลมีหนอง ขอบแผลนูน ไม่เรียบ ขอบแผลนุ่ม ไม่แข็ง ถ้าเกิดในผู้ชายจะมีอาการเจ็บมาก แต่ถ้าเกิดในผู้หญิงจะไม่ค่อยเจ็บ จึงทำให้มีการติดต่อสู่ผู้อื่นได้ง่าย และมีอาการต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบโต กดเจ็บ ถ้าหากว่าต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบนั้นแตกก็จะเรียกว่าเป็นโรคฝีมะม่วง และ ห้า โรคฝีมะม่วง อาการก็คือมีแผลที่อวัยวะเพศ ต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบโต แล้วก็มีหนองไหลออกมาจากต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบ และก็จะมีอาการท่อปัสสาวะอักเสบ และอาจมีหนองหรือเลือดออกมาจากรูทวารหนัก มีอาการปวดเมื่อเบ่งถ่ายอุจจาระ ห้าโรคนี้นะคะ สามารถป้องกันได้ง่ายๆ ด้วยการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ และมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนคนเดียวของคุณนะคะ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ และเมื่อพบว่าตัวเองนะคะ มีอาการผิดปกติต่างๆ บริเวณอวัยวะเพศตามที่กล่าวมาทั้งห้าโรคนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาค่ะ เพราะถ้ารีบรักษาเร็วรักษาไว ผลการรักษาก็จะดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ โรคต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นการไปรักษาควรนำคู่นอนของคุณไปรักษาด้วย เพราะถ้าคุณรักษาหายแล้ว แต่คู่นอนของคุณยังเป็นโรคอยู่ เมื่อกลับมามีเพศสัมพันธ์กัน คุณก็จะติดโรคอีกได้ เพราะฉะนั้นต้องไปรักษาด้วยกันทั้งสองคนค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ อย่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆค่ะ บ๊ายบาย